สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมพบกับเด็กวานซืนอีกแล้วครับวันนี้นะครับ วันนี้เป็น EP ที่37นะครับผม เด็กวานซืนขอขึ้นเหนือนะครับพาขึ้นเหนือไปดูนะครับมาส่องมาชมกันหลวงพ่อทางเหนือกันนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกครับแห่ง สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นเหรียญให้ชมวันนี้เป็นรุ่นมท7นะครับผม นะครับผม เหรียญรุ่นนี้ ท่านหลวงจารได้ปลุกเสกวันที่ 29 ธันวาคม 2517 นะครับแล้วเปิดให้บูชาวันที่ 1 มกราคม 2518 นะครับผม ครับเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ดูที่ความคมครับ เหรียญนี้ก็ทำได้มาสวยงามมากครับเส้นคมกริบเลยครับเป็นเส้นเสี้ยนเส้นนี้ นี่ครับเขาจะดูสำหรับตำหนิที่เขา พากันดูก็จะดูกันตรงนี้ที่ เส้นพากันดูก็จะดูตรงนี้ครับจะมีเส้นออกมาตรงนี้นะครับเส้นเกินออกมาอย่างนี้ขีดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตารักแร้นะครับแล้วก็ดูที่ ในตาของหลวงพ่อครับจะมีเส้นขีดอยู่นะครับผมจะมีเส้นเสี้ยนเดี๋ยวจะพาส่องกันนะครับ สิ่งแรกที่ตอนนี้เราก็ดูก่อนดูพิมพ์ก่อนนะครับผมดูนะครับ ดูพิมพ์ก่อนนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม สุสานไตรรักษ์ ลำปางนะครับผมพ.ศ. 2518นะครับเหรียญนี้ เพื่อนดูใกล้ๆนะครับ ดูความคมชัดนะครับ แทบไม่ต้องลงกล้องก็ได้ครับเนี่ยดูที่ เราขยายให้ดูเนี่ย ไม่ใกล้ก็ชัดเจนนะครับ ดูตัวอักขระตัวหนังสือนะครับผมตัวหนังสือจะคมเหลี่ยมชัดนะครับเป็นกระดูกงูครับ ดูที่ตาท่านนะครับ เจอ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับดูพิมพ์ด้านหลังแป๊บ ด้านหลังจะเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูความ คมของอักขระยันต์นะครับ มณฑลทหารบกที่7ค่ายสุรศักดิ์มนตรี สร้างนะครับผม ผิวเหรียญครับ เรียบตึงนะครับ ดูอักขระยันต์นะครับดูตัวยันเนี่ย ดูการไก่กันทั้งตัวยันครับนี่ นะครับลงไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาตวัด นอนอยู่ข้างบนครับเห็นไหมครับเนี่ย ดูครับดูอักขระการต่ออักขระของตัวอักษรนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้รู้ถ้าเป็นเหรียญที่แกะจากซิลิโคนมาหรือว่าเป็น เหรียญเกนี่ก็จะไม่คมขนาดนี้ดูตัวหนังสือนะครับ นี่ครับเนี่ยอย่างนี้ครับกายกัน คือจะไม่ติดกันเป็นพืชเดียวครับจะมีตัวเส้นวักเส้นต่ำเส้นสูงนะครับ ที่อักขระอย่างหนึ่งนะที่ผมใช้ดูนะครับ ก็อยู่ในการที่เราในตำราการดูเหรียญแท้นั่นแหละครับ นี่ตัวอักขระตัวหนังสือนะครับ ความคมความชัดนะครับผม ดูด้านหน้าครับ ถ้าดูหน้าเพื่อนๆก็ดูเส้นเสี้ยนตามจีวรนะครับเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับขออนุญาต ครับนะครับ ตาท่านครับ ยังกับชีวิตเลยครับมันมีชีวิต ดูเส้นเสี้ยนตามจีวรนะครับ จะมีในร่องมือด้วยนะครับในร่องมือ นะครับนี่ครับดูตรงซอกนะครับซอกที่แขนนี่ครับ ต้นไหล่ฝั่งนี้นะครับนี่แขนศอกฝั่งนี้ เอียงไปเราก็จะเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนเส้นกระแสที่อยู่ตรงแถวๆข้อศอกนะครับ ทางในนะครับ เอียงครับ นี่ครับ นี่ครับ เส้นเส้นข้างในครับเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ครับ เส้นใต้รักแร้นี่นะครับ ตรงนี้ก็ถ่ายพิจารณาได้นะครับก็ดูตัวอักขระนะครับผม หนังสือเหลี่ยมลึกนะครับ ตาเส้นหน้าผากท่านนะครับ การดูเสี้ยนนะครับถ้าเราจะดูง่ายก็ลองกลับหัวท่านดูนะครับ นี่กลับหัวมาทางนี้เห็นเส้นเสี้ยนง่ายขึ้นไหมครับเห็นไหมครับนะ อยู่ข้างศอกฝั่งนู้นเห็นไหมครับที่ผมบอกโน่เป็นเส้นฉิดๆครับอยู่ข้างชายจีวรไปเห็นไหมครับน่าอยู่เส้นเสี้ยนเส้นแสครับอยู่แถว ช่วงศอกนะครับข้างจีวรนะครับเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนขึ้นตรงนั้นนะครับ แล้วเส้นเสี้ยนตามจีวรนี้ถ้าเราพลิกลงมาทางนี้เอาหัวท่านลงข้างล่างครับก็จะเห็นง่ายขึ้นนะครับ การส่องดูเสี้ยนนะครับนี่ครับเส้นเสี้ยนตามจีวรนะครับ สวยงามนะครับนี่ตามหลักดูพระแท้ก็ดู ที่ตาท่านจะมีเส้นเสี้ยนให้ดูนะครับ เดี๋ยวทีนี้ไม่ใส่กล้องแล้วนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับปี2518นะครับเหรียญมทบ7ครับ ค่ายสุรศักดิ์ โอเคนะครับดูความคมชัด ขยายดูนิดนึงนะครับ นี่ ดวงตาท่านครับเมตตาเส้นเมตตาจะมีเส้นให้ดูอยู่สองเส้นนะครับใน เมตตาก็จะเห็นมีนะครับผมเพื่อนๆแงนดูดีๆก็จะเห็นนะครับในนี้ ตาขาวนะครับสำหรับเส้นเสี้ยนนะครับ คือเราดูในจุดที่ลึกนะที่สุดนะครับเพราะว่าการทำเหรียญเกเขาไม่สามารถที่จะปั๊มหรือว่าถอดออกไปติดได้ดูข้างๆนะเหรียญกระแสวิ่ง เข้าหาตัวอักษรไหมครับ วิ่งชนขอบข้างนะครับเห็นไหมเส้นกระแส ผ่าลงมาก็วิ่งชนขอบข้างนะครับ ครับเส้นเสี้ยนเส้นแสวิ่งต่ำนะครับที่เกิดจากความเครียด เวลาปั๊มนะครับผมเอาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับด้านหลังก็ดูหงแล้วไม่มีรอยจอดซ้อนไม่มีอะไรก็โอเคครับ เหมือนเดิม นี่ตัวอักขระยันต์ชัดเจนรอยต่ออักขระการกายทับของแต่ละตัวนะครับ ดูนะครับ คมชัดลึกนะครับ นะครับตัวหนังสือเป็นตัวสามเหลี่ยม กระดูกงูนะครับ จะมีขูดขูดมีอะไรตามเส้นนะครับตามเป็นการของการแกะบล็อกสดนะครับ ที่เขาใช้มีดแกะบล็อกนะครับ แกะค่อยๆขูดแต่งบล็อกนะดูตัวอักขระยันต์นะครับ ผมใช้การกายของอักขระชัดเจนนะครับ สำหรับตำหนิเหรียญนี้ให้ดูก็ดูที่ความคมชัดเป็นหลักครับแล้วก็เส้นเสี้ยนเส้นกระแสนะครับดูความลึกนะครับผม ลึกคมชัดนะครับ ครับดูนะ เหรียญแถมที่มันดูง่ายอยู่นะครับ อักขระยันต์อย่างนี้จะไม่ติดกันเป็นพืชเดียวนะเห็นไหมครับ มีรอยต่อรอยเว้นวรรคความต่ำความสูงของอักขระนะครับผมนะครับรอยตัดก็จะเป็นรอยตัดครึ่งนะครับ หนึ่งนะครับฉีกลงไปนะครับเป็นรอยตัดของยุค20นะครับ ยุค2520นะครับ แต่ละยุคในการวงในการตัดใจตัวตัดก็จะไม่เหมือนกันนะครับเขาจะพัฒนามาเรื่อยๆครับนี่ นะครับ ต้องตัดลงไปทีเดียวนะครับ แต่บางทีเขาก็ตัดไปด้วยทื่อไปด้วยเขาก็รับไปด้วย <laughs> มันก็เลยไม่เหมือนเดิมรอยตัดนะครับก็ ขีดที่เขาใช้ดู10 นาฬิกาก็อยู่ตรงนี้ รอยนี้นะครับที่ขีดที่เขาใช้ดูกัน เป็นที่เขาจำตำหนิกันนะครับแต่เราก็ดูที่ตัวความคมชัดของเหรียญแล้วกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้ถ้ามีเหนอะตรงนี้ใช่ไหมครับ ดูนะครับนี่ เงินบล็อกนิยมอยู่ครับผม เชือบ เนี่ย โอเค มันเส้นแสนะครับผมชัดโอเคนะครับผม ชัดเจนครับผมโอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับ EP นี้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับโชคดีทุกคนครับ